อ้าววิญญาณใดที่เกาะอยู่ มาบุญหลวงพ่อด้วยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน
เมื่อวานที่ปวดมาก
ที่หมดเรี่ยวหมดแรงก็ฟื้นกลับขึ้นมากระดูกกระเดี่ยวต่อให้เป็นปกติไม่พิกลพิการ เส้นเอ็นเส้นเลือดเส้นประสาทฟื้นกลับขึ้นมา วิญญาณเอ้ย เอาบุญแล้วหายแล้วออกจากร่างนี้ด้วย อย่าไปค้างอย่าไปฟื้น อย่าไปก่ออย่าไปเกี่ยว
โอ้ย
พุทธังเบาธัมมังเบาเอาบุญหลวงพ่อไป
เอ้ย
และออกไปจากร่างนี้นะ
โอ้ย
พรุ่งนี้เขาให้อาหารมื้อหนึ่งแล้วออกไปเลย อาหารทิพย์ให้วิญญาณหายเจ็บหายปวด หายมืดหาย ออกนะ อย่าไปค้าง พุทธังค้าง
โอ้ ย
จะลาลาไปเรื่องกอง
โอ้ย
ออกไปจากร่างนี้นะ
โอ้ยเหนื่อยโอ้ย
พุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอน ไม่ได้ละ
ไม่เป็นไร โอ้ย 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 โอ้ย
นั่งอะไรดันแบบ
เนี่ยเขา
อยู่ตรงไหน
ถามของคนกันดอน
โอ้ย อืม เฮ้ย
อืม
เอ้ย ไม่เจ็บแล้วหลวงพ่อไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว
ไม่เจ็บแล้วไปแล้วมั้ง
คุณพ่อที่ที่มือคดมือคด
ใช่เหรอ หลอกลวงหรือเปล่า
เอาบุหลวงพ่อไปออกไปจากร่างนี้เลยละ
โอ้ย
ไปแล้วมั้งเลย
ถอยเลยหนีเลย
ไปค่ะ ไปแล้วมั้ง
เอามา
เอาไปด้วย ไปไหน